วันนี้ครูแป้งนะคะจะ สอนแล้วก็สั่งงานสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 15 นาที 20 นาทีเนาะเพราะเดี๋ยวครูมีประชุมต่อนะคะ เดี๋ยวครูจะ รอเพื่อนมาอีกสักครู่ก่อนเนาะตอนนี้มันมีอยู่ 7-8 คนอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ ทานข้าวหรือยังคะ99ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ เดี๋ยวสั่งงานก่อนเนาะ เมื่อวาน write worksheet ตัวการันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ส่งนะคะ กลับไปทำใหม่ให้เรียบร้อย ชาโลชาลี เอ้าไม่ชาลีหลุดออกไปอีกละ เน็ตไม่ดีหรือเปล่าชาลี ลูกว่า เอาทำไมมันเด้งออกไป มาแล้วชาลีหาย มาแล้วชาลีครับ
ครับ
ชาลีทำ write worksheet เมื่อวานเรียบร้อยหรือยังส่งมาใหม่หรือยัง
ผมทำแล้วครับคุณครูครับผมทำ write worksheet แล้วครับ
ค่ะแต่ชาลีอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคครับเออ
ครูแป้งให้ชาลีทำใหม่อ่ะชาลีได้2 คะแนนนะลูก ชาลีกลับไปทำ write worksheet ดีๆนะ ลิงก์ที่ครูมินให้ไปนะคะ
ครับ
กลับไปทำใหม่ให้มันได้เยอะๆนะลูก ครูให้โอกาสนะคะ เดี๋ยวครูรออีก2 นาทีเนาะ เดี๋ยวครูจะให้งานเอาไว้นะคะ
99
คุยกันได้เลยนะลูก ว่าอันนี้ไม่ใช่
99
ข้าวหอมข้าวหอม ข้าวหอม
อะไรเหนือ
เมื่อวานไปหาแม่เรามีอะไร
99
ไม่มีอะไร ก็อยาก
99
มีใครเคยดูเรื่องร่างทรงไหม
ค่ะ เดี๋ยวตามไปพี่สอนก่อน บทที่10นอกเมืองในกรุง มาแล้ว เด็กๆคะ ได้ยินไหมคะ สวัสดีค่ะ
ได้ยินค่ะ
วันนี้นะคะครูแป้งจะให้เด็กๆนะ อ่านทักษะภาษาบทที่10นอกเมืองในกรุง ใครอ่านมาบ้างแล้ว เรามาคุยกันดีกว่าว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรพี่เหนืออ่านมาหรือยัง นอกเมืองในกรุง เงียบกริบ ว้าเหวจังเลย มีนุ่มนิ่มอ่านอยู่คนเดียวอะตึงวันถามแต่นุ่มนิ่มตึงว่านอะ ฮะ ออมสิน ออมสินอ่านนอกเมืองในกรุงมาหรือยัง ถามคนอื่นบ้างดีไหม ตอนนี้เงียบมาก สุรัมพายกมืออยู่คนเดียวนอกเมืองในกรุง ใครเคยขึ้นรถไฟฟ้าบ้าง มีไหม BTS MRT Airport Link โอ้โห สุกลวัฒน์ยกมือ สุกลวัฒน์ขึ้นอะไร MRT หรือ BTS หรือ Airport Link
ผมจำไม่ค่อยได้ครับ
มันจะมีรถไฟฟ้าใช่ไหมที่เป็นรถไฟฟ้า BTS แล้วมีรถใต้ดินจะเรียกว่า
ครับ
MRT ใช่ไหมคะ แล้วก็มีรถไฟที่ไปสนามบินสุวรรณภูมิเรียกว่า Airport Link ใช่ไหม แล้วก็มีรถเมล์
อ๋อน่าจะเป็นแอปนี้นะครับ
รถเมล์ โอเค นอกเมืองในกรุงนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เขาต้องไปอยู่กับคุณอาเขาในกรุงเทพ เพื่อไปเรียนพิเศษช่วงปิดเทอมหรือที่เขาเรียกว่าซัมเมอร์ใช่ไหมลูกว่า ใช่ไหมคะ ยังไงต่ออีกล่ะ ไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยอ่ะ ฮะ เขาชื่อไก่อะไร ตัวละครชื่ออะไรบ้างคะ
ไก่แจ้
ไก่แจ้ใช่ ไก่แจ้นะคะไปอยู่กับคุณอา เนาะ ตอนแรกๆเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านนอกก่อนใช่ไหม เดี๋ยวให้ไปอ่านเองดีกว่านะคะ ไม่เล่าให้ฟังแล้วไม่งั้นก็เล่าให้ฟังทุกคาบเลยอ่ะ นอกเมืองในกรุง เชียงใหม่ถือเป็นนอกเมืองไหม หรือในเมือง
ในเมือง
อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ก็ถือเป็นหัวเมืองดีกว่าเนาะหัวเมืองนะคะต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งแต่อาจจะเจริญกว่าจังหวัดอื่นนิดนึงนะคะในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของภาคเหนือนะคะ แต่ขณะเดียวกันเชียงใหม่กับกรุงเทพอันไหนเจริญกว่ากันคะ
กรุงเทพ
ใช่นะคะกรุงเทพจะเจริญกว่าเนาะเพราะว่าเขามี
กรุงเทพค่ะ
เขาเรียกว่าเครื่องสาธารณูปโภคก็คือมีรถไฟฟ้า มีห้างสรรพสินค้ามี รถโดยสารสาธารณะมีสนามบินนานาชาติที่ใหญ่กว่าเชียงใหม่อย่างเงี้ย นะคะอาจจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันเยอะกว่าเชียงใหม่ นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญญาฤทธิ์ปกรณ์ สวัสดีนะคะ วันนี้ครูแป้งขึ้นบทใหม่นะคะบทที่10นะคะนอกเมืองในกรุง เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรพอทราบไหมเจ้าคุณ ฮะ เจ้าคุณเงียบไปเลยอ่ะ <laughs> ผมยังไม่ได้อ่านเลยครับจะไปบทที่10แล้วหรอ ไปบทที่10แล้วค่ะ เราจะไม่รอช้าแล้วนะคะ นี่นะคะบทที่10นอกเมืองในกรุงเนาะ เดี๋ยวครูแป้งขอผ่านตรงคำศัพท์ไปก่อนนะให้เด็กๆไปหากันเองในส่วนของคำศัพท์ฝึกอ่านเองนะคะ ครูแป้งจะลองสรุปเนื้อเรื่องให้เลยก็ได้อะว่ามันจะเป็นยังไง นอกเมืองในกรุง ตัวละครชื่ออะไรนะคะไก่อะไร
ไก่แจ้
ไก่แจ้เป็นเด็กบ้านนอกใช่ไหม
ไก่แจ้
ใครบอกว่าไก่แจ้เป็นเด็กบ้านนอกเขาโกรธไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่โกรธเขาอยู่กับพ่อแม่ตาแล้วก็ยายบริเวณบ้านเขาก็จะเหมือนบ้านเราแหละนึกสภาพบ้านเราได้เลยมีพื้นที่กว้างเนาะคนที่อยู่ตามบ้านนะไม่ได้อยู่หอพักนะหรือไม่ได้อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์นะคะอยู่บ้านจริงๆอะนะคะทางบ้านนอกของเราเนี่ยเนาะจะมีสวนผักเนาะสวนผลไม้นะคะเขาเรียกอาหารสวนครัวเหล่านี้ว่าอาหารอะไรคะ
มิตรภาพ
อาหารมิตรภาพเป็นอาหารยังไงอะเจ้าคุณบอกหน่อยสิอาหารมิตรภาพเป็นยังไงเงียบจังเลยเหมือนคุยอยู่คนเดียว
ค่ะหนูรู้ค่ะ
อ่ะอธิบายค่ะพี่เหนือ
เป็นอาหารที่แบ่งปันเพื่อนบ้านได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะโอ้โหชื่นใจมากเลยอาหารมิตรภาพมิตรภาพคำนี้ก็คือมิตรที่ดีเอาไปแบ่งปันเขาบ้านเราปลูกมะระนะบ้านเราปลูกผักบุ้งผักกาดนะปลูกมะเขือมีพริกนะก็ไปแบ่งกันกินใช่ไหมตามบ้านนอกเราใช่ไหมเวลาปลูกอะไรนะคะเอามาแบ่งกันหรือเอ้ยวันนี้เราจะทำต้มจืดอะแต่ไม่มียอดตำลึงอะข้างๆบ้านมีด้วยไปขอเขาอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เรียกว่าอาหารมิตรภาพนั่นเองเนาะนอกจากอาหารมิตรภาพแล้วยังมีต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยนะคะสอยลงมาแจกคนในหมู่บ้านนะคนที่ได้รับนะคะก็ทำข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมูนคืออะไรเคยกินไหม
ไม่เคยค่ะ
ข้าวเหนียวมูนก็คือข้าวเหนียวที่ผสมกับกะทิ
เหนียวที่เอามาปนกับกะทิค่ะ
ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะเคยกินไหม
กินเคยกินค่ะ
นั่นแหละหรือข้าวมันน่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าเอาข้าวเหนียวมามูนคือมาผสมกับกะทินะคะก็เป็นข้าวเหนียวมูนเอามากินกับมะม่วงน้ำดอกไม้ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหมนะคะบ้านของไก่แจ้ไม่มีรั้วแต่มีกำแพงเป็นรั้วกินได้รั้วกินได้เป็นยังไงอะปกรณ์ฮะซูโก้ชาลีรั้วกินได้เป็นยังไงเอาฟันไปกัดที่รั้วใช่ไหม
ที่ชอบทำให้กินค่ะ
รั้วบ้านเหรอครับ
ครับ
ใช่
ค่ะหนูรู้ค่ะ
รั้วกินได้
น่าจะเป็นมะระใช่ไหมฮะ มะระหรือเปล่า
ถูกต้อง
อ่ามะระผมว่าละ
เป็นรั้วไม้หรือว่าเป็นต้นไม้แต่ว่ามีผักปลูกอยู่ใช่ไหม
ครับเป็นรั้ว
ไม่ว่าจะเป็นตำลึงมะระอะไรอีกพล
แต่ส่วนใหญ่ผมจะเจอมะระขี้นกซึ่งผมชอบเด็ดไปกินตลอดเลยมะระขี้นกอร่อยอร่อย
ู นะคะมะระขี้นกมันจะขมนิดนึงเนาะแต่จิ้มกับน้ำพริกอร่อยนะคะเขาเรียกว่ารั้วกินได้นะคะ
พูดแล้วหิว <laughs> พูดแล้วหิวครับ
พูดแล้วหิวที่อีกอย่างหนึ่งคือต้นกระถินใครเคยกินต้นกระถินบ้าง
เออต้นกระถินไม่รู้จัก
เอาไว้กินกับน้ำพริกหรือส้มตำก็ได้ใช่ไหมแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยากกินก็มาขอต้นกระถินก็มีนะคะและนอกจากนี้มีพริกโหระพา ดอกแค ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเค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 
มีค่ะเดี๋ยวรอ teacher ส่งไปให้นะคะเนาะ
โอเคโอ
เดี๋ยวครูแป้งติดต่อให้ค่ะ
เค โอ
เข้าไปในห้องรอก็ได้ค่ะ
เคโอเคโอเคเดี๋ยว
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวคุณติดต่อให้นะคะ ค่ะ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 สวัสดีค่ะ ต่อนะคะมีดอกขี้เหล็กนะคะดอกแค เนาะ นะคะไก่แจ้อยู่บ้านนอกตื่นกี่โมงคะเด็กๆ
6:30ครับ
6 โมงเช้า
หกโมง
เอาอาหารไก่เก็บไข่แล้วก็ไปขายเห็นไหมคะ
หกโมงเช้าไม่เกิน 6:30ครับ ผมก็ต้องไปตื่น6 โมงตลอดเหมือนกันครับเพราะว่าต้องไปโรงเรียนเพราะว่าผม
นะคะ 6 โมงเช้า
อยู่ หางดงนู่นครับต้องผมอยู่ที่พุทธิโสพลโอ้โหไกลมากเลยครับครึ่งชั่วโมงกว่าจะไปถึงก็เลยต้องตื่นหกโมง
แล้วก็เอาข้าวไปให้หมาใช่ไหมคะ
บ้านผมมีแมวครับ ผมเลี้ยงแมวไว้ข้างนอกบ้านครับ
เราจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใช่ไหม
หนูก็เลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวไว้นอกบ้านของเรา
นะคะ ต่อจากนั้นก็ไปโรงเรียนเดินไป ในถนนก็ไม่มีรถเลยอากาศเย็นสบายปลอดโปร่งไม่ต้องรีบร้อนเห็นไหม สังเกตลักษณะของบ้านนอกไว้นะ
จริงครับตอนนี้ที่บ้านผมนี่อากาศเย็นเย็น
เดี๋ยวดูต้นกล้าไอ้อะไรนะไก่แจ้เขาไปอยู่ในเมืองเขาจะเป็นยังไงนะคะพอกลางวันก็มาล้อมวงกันกินข้าวใช่ไหมมีอาหารแบ่งปันเลิกเรียนทั้งเด็กหญิงเด็กชายก็มาเล่นด้วยกันนะคะไก่แจ้เป็นคนหัวแข็งโอ้โหคำว่าหัวแข็งในที่นี้คืออะไร เอาหัวชนฝากันเหรอหัวแข็ง
เป็นคนที่ไม่ชอบฟังใครค่ะ
ไม่ใช่ หัวแข็งในที่นี้คือไม่เจ็บป่วยง่ายนะคะมีสองความหมายไม่เจ็บป่วยง่ายกับไม่เชื่อฟังใครแต่ไก่แจ้เขาเป็นความหมายแรกคือเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงเลยหัวแข็งเลยนะคะสามารถทนลมทนฝนทนหมอกได้ แต่แล้ววันหนึ่งพ่อไก่แจ้ก็ส่งกลับไปอยู่กับคุณอาที่กรุงเทพไปเรียนเสริมทักษะทางศิลปะและคอมพิวเตอร์นะคะพ่อก็ไปส่งไก่แจ้ก็สังเกตคนในหมู่บ้านว่าอุ๊ย ทำไมมีกำแพงด้วยมีประตูเหล็กด้วยโอ้โหกั้นไม่เห็นอะไรเลยต่างคนต่างอยู่เหมือนหมู่บ้านจัดสรรน่ะ ต้นไม้ก็ ไม่ค่อยจะมีเลยนะคะเป็นต้นไม้แต่ต้นไม้สวยๆใหญ่ๆกินก็ไม่ได้นะคะต่างคนต่างอยู่เนาะ
แต่แถวแถวบ้านผมนี่มีต้นมะม่วงเยอะแยะเลยครับ
ตื่นตี 5:30
มีมะขามด้วย
อ๋อ พอเขาอยู่ที่กรุงเทพเขาตื่นตี
น่าจะแถวแถวนี้น่าจะมีอยู่
5:30เลยนะ เพราะว่าถ้าออกช้าจะเป็นยังไงคะ รถจะเป็นยังไง
ขึ้นรถไม่ทันตกรถเลย
ติดใช่ไหมโอ้โห
ขึ้นรถไม่ทัน
รถติดนะคะกว่าจะออกจากหมู่บ้านกว่าจะเข้าถนนใหญ่อีกใช่ไหม
ลุกไม่ทันกระเด็นออกจากรถ
รถติดจนมองไม่เห็นพื้นดินเลยนะคะแทรกไปทางไหนก็ไม่ได้
ครับ
ทุกคนก็รีบร้อนนะคะ พอเขาไปถึงนะคะ นะเขาก็พาไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน เห็นไหมไก่แจ้ตื่นเต้นมากเลยดูร้านขายของสารพัดอย่างเลย เดินที่กรุงเทพถ้าเดินไม่ดีจะเป็นยังไง โดนอะไร
หลงทาง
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 หลงทางเพราะว่ามันกว้างมากเลย
หลงทา
<laughs> เดินไม่ดูตาม้าตาเรือจะเป็นยังไง
ง แล้วจ้างโทรศัพท์แล้วก็เดินไปไหนไม่รู้ไปเดินชน
โดนคนชนใช่ไหม
อืม
โดนคนชน
ชนใส่คนแล้ว
ใช่
รถแตกกลุ่ม
ชนคนโน้นคนนี้เพราะว่ามันมีคนเยอะไม่ได้เหมือนบ้านเราที่มีคนน้อยเนาะ
ครับ
ลงไปรถไฟใต้ดินลึกมากใช่ไหมต้องแลกบัตรแลกเหรียญรีบขึ้นรถที่นั่งก็น้อยเห็นไหม เขาเห็นเด็กบางคน
ต้องยืนอีกด้วยเนาะ
ใช่เขาไม่ได้เสียสละให้เด็กนั่งเลยนะ นะคะบางคนน่ะแต่ก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์เด็กยืนก็ยืนไปอย่างเงี้ยไม่มีคนที่ค่อยแบบ อาจจะมีบางคนนะคะโชคดีหน่อยไปเจอคนมีน้ำใจเขาก็จะลุกให้นั่งเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเข้าไปทีหลังก็อาจจะต้องยืนสุดสายเลยนะคะ รู้สึกอึดอัดเนาะรถไฟก็วิ่งไป นะคะ เหมือนไก่แจ้บอกว่า เมารถหรือเมาคนก็ไม่รู้ใช่ไหมในเรื่องนะคะ มาถึงห้องเรียนก็ให้ค่าอาหารกลางวันนะคะนัดหมายตอนเย็นจะเจอกันที่ไหนเนาะ ไก่แจ้เริ่มรู้จักเพื่อน 2-3 คนไม่ค่อยได้คุยกันเลยเนาะต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างรับประทานอาหารนะคะ เพื่อนก็คุยกันเรื่องเกมเรื่องมือถือเรื่องดาราเรื่องละครโทรทัศน์เนาะไก่แจ้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ พอเลิกเรียนก็กลับบ้าน กลับแบบเดิมเลยคือต้องนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ไปต่อรถตัวเองแล้วก็เข้าบ้านเนี่ย ถึงบ้านเกือบทุ่มเลยนะคะ โชคดีที่คุณย่าทำกับข้าวเอาไว้ให้ใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างมาอยู่ที่กรุงเทพนี่นะคะ โอเคอันนี้ครูอธิบายเพิ่มเติมเฉยๆนะแต่ครูแป้งจะให้เด็กๆไปทำอะไรคะ ไป
ไปอ่านค่ะ
อ่านนะคะไปอ่านบทที่10นอกเมืองในกรุงแล้วตอบคำถามที่หน้า 98 99 แล้วก็ 100 นะคะ 3 หน้า แล้วพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันนะคะเนาะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เด็กๆไปฝึกอ่านนะคะ ที่บทที่ 10 ใน PowerPoint
ทำถึงหน้า 100ใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วทำทักษะหน้า 98 ถึง 100
98 ถึง 100
98 ถึง 100 นะคะ โอเคไหมคะ
ทักษะใช่ไหมคะ
โอเคครับ โอเคค่ะ
ถ้าโอเคนะคะ คุณครูจะได้ปล่อยให้เด็กๆไปทำงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณแป้งจะเข้าไปประชุมต่อ โอเค มีคำถามไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวรวดเร็วมากเลยไม่มีอย่างรวดเร็ว
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะพี่เอิญงั้น พี่อะไรนะสุรัมพามีคำถามแล้วลูกเห็นยกมือ ถามว่า มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะคุณแป้งให้ทำถึงหน้า100นะคะ 98 ถึง 100 เนาะ
ทำหน้า
โอเคค่ะ
98 ถึง100
ใช่ค่ะ หน้า 98 ถึง 100 นะคะถ้าเด็กๆไม่มีคำถาม
การบ้านแค่นี้ใช่ไหมครับ